สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับสวนบอนสีสาธิดาการ์เด้นนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับสวนสาธิดาการ์เด้นนะคะ วันนี้ คลิปอาจจะสั่นหน่อยนะคะเพราะว่า ช่วงกลางวันถ่ายคลิปไม่ได้อากาศร้อนมากก็เลยต้องมาถ่ายช่วงเย็นก็แสงก็อาจจะหมดเลยต้อง
ใช่ครับอากาศร้อนมากครับ
ใช้เปิดแฟลชช่วยนะคะแล้วก็กันสั่นในมือถือก็จะใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็พีทก็ไม่ได้ใช้ ไม้กันสั่นนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะมีบอนสีนะคะเป็นโปรโมชั่น แพ็คคู่เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่ามีอะไรบ้างวันนี้แต่ว่ามีไม่เยอะนะคะ
ครับ
ก็จะมาเริ่มที่บอนสีตัวนี้เลยนะคะ
ครับผม
ตัวนี้ขายเป็นต้นนะคะต้นเดียวนะคะไม่ได้ขายเป็นคู่เนาะ
ใช่ครับ
ไม้หน่อนะคะตัวนี้ชื่อว่า
เรียนหลวงนะครับ
เรือนหลวงนะคะ ทำการแยกตั้งแต่วันที่ อ้าวกลับหัว16 เดือน 2ใช่ไหม16 เดือน 2นะคะ
ครับ
เกินเดือนแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เรือนหลวงไม้หน่อนะคะมีมาแบ่ง2ต้นนะคะ2กระถาง
ครับ
ราคาเท่าไหร่
ฝั่งนี้นะครับ 120 บาทนะครับ รวมส่ง
ด้านนี้นะคะไซส์ใหญ่นะคะกัดสีแล้วเริ่มกัดสีแล้ว120นะคะอีกหนึ่งต้นนะคะแต่ว่าฟอร์มไม่สวยเท่าต้นเมื่อกี้นะคะใบก็จะน้อยกว่ามีแค่2ใบนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
เป็นไม้หน่อเหมือนกันราคา
99 บาท รวมส่งนะครับ
99รวมส่งนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ในกระถาง 5.7 นิ้วทั้ง2ต้นนะคะ
ครับ
มี2ราคาด้านนี้120นะคะ ด้านนี้
99 บาทนะครับ
99ราคารวมส่งให้แล้วนะคะเรือนหลวงค่ะ2ต้นนี้ก็จะเป็นไม้หน่อเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็จะเป็นบอนโบราณนะคะตัวนี้ชื่อว่าหงสุวรรณนะคะ
ครับ
ไม้แยกหน่อแยกวันเดียวกันกับเรือนหลวงเลยนะคะวันที่
16 เดือน 2 นะครับ
16 เดือน 2นะคะ หงสุวรรณราคา
กระถางละ 120 บาท รวมส่งนะครับ
กระถางละ120มีแค่2กระถางนะคะอยู่ในกระถางไซส์ 5.7 ค่ะ
ครับ
มาต่อที่โปรโมชั่นแบบคู่เลยนะคะ
ครับผม
คู่แรกนะคะ ก็จะชื่อว่า
แก้วมรกตนะครับ
แก้วมรกตโอ้โหต้นใหญ่มากนะคะ
ใช่ครับ
เอาไปเปลี่ยนขึ้นกระถาง8ได้เลยไซส์ใหญ่มากต้นนี้ เขาไปแอบซ่อนอยู่ในตู้นะคะเราก็เลยไม่ได้หยิบมาขายจนแบบฟอร์มโตมาก
ฟอร์มโตแล้วนะครับ
แล้วก็ด้านนี้นะคะ
ชื่อว่าเพชรพญาเสือนะครับ
เพชรพญาเสือ
ครับ
เริ่มกัดสีแล้วนะคะ คู่นี้ราคา
150 บาทรวมส่งนะครับ
150ส่งฟรีนะคะ แก้วมรกตแล้วก็เพชรพญาเสือวันนี้เสียงอาจจะแบบไม่เต็มที่นะคะต้องขออภัยด้วยพอดีพีทไม่ค่อยสบายนะคะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะคู่ต่อมานะคะก็จะเป็น แก้วมรกตนะคะแต่ไซส์เล็กกว่าต้นเมื่อกี้นะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ผ่าจากแม่เดียวกันเลยนะคะแก้วมรกตคู่กับ
เพชรพญาเสือเหมือนกันนะครับ
เพชรพญาเสือนะคะเริ่มกัดสีแล้วนะคะ
ครับ
คู่นี้ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ราคารวมส่งให้แล้วนะคะ
ครับ
มาต่อกันที่คู่นี้เลยนะคะคู่นี้ก็
ครับผม
จะเป็นบอนโบราณนะคะด้านนี้ชื่อว่า
ใช่ครับ พญาพันวังนะครับ
พญาพันวังนะคะบอนโบราณ คู่กับ
ห
สีเขียว
ยกกำมะหยี่นะครับ
บอนสีเขียวนะคะกระดูกลายเส้นก็จะออกโทนสีดำๆแบบนี้นะคะ
ครับ
หยกกำมะหยี่คู่กับพญาพันวังจะมี2คู่นะคะ
ครับผม
ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีค่ะมาต่อที่คู่นี้เลยนะคะด้านนี้ก็จะเป็นบอนลูกไม้นะคะบอนสีลูกไม้นะคะ
ครับผม
ออกโทนสีน้ำตาลสวยมากนะคะ
ครับผม
เป็นไม้ผ่านะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นบอนโบราณนะคะอยู่ในตั
วีรชนนะครับ
บวีรชนนะคะชื่อว่า
ในเมืองนะครับ
ในเมืองเริ่มกัดสีแล้วนะคะในเมืองเป็นบอนที่สวยมากถ้ากัดสีแบบโตเต็มฟอร์มนะคะ ในเมืองกับบอนโบราณนะคะบอนลูกไม้ไม้ผ่านะคะ
ครับผม
จะมี2คู่นะคะราคา
คู่ละ120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีค่ะมาต่อกันที่คู่นี้นะคะก็จะมีแค่คู่เดียวนะคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ด้านนี้ชื่อว่า
มงกุฎเพชรนะครับ
มงกุฎเพชรนะคะ คู่กับ
ฉัตรเงินนะครับ
ฉัตรเงินค่ะ คู่นี้ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีนะคะมีแค่คู่เดียวค่ะ
ครับ
ต่อที่คู่นี้เลยนะคะมีแค่คู่เดียวนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ด้านนี้เป็นบอนกัดสีนะคะเริ่มกัดสีแล้วสวยมากตัวนี้ชื่อว่า
ศิลาเพชรนะครับ
ศิลาเพชรนะคะไซส์ใหญ่ๆเลย แล้วก็ถัดมาด้านนี้คู่กับ
ตะวันชิงภพครับ
ตะวันชิงพรบนะคะบอนโทนสีดำ
ใช่ครับ
ตะวันชิงพรบ ศิลาเพชรคู่นี้ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีค่ะ
ครับ
ต่อที่คู่นี้กันเลยมีแค่1คู่นะคะ
ครับ
ด้านนี้
ศิลาเพชรนะครับ
ศิลาเพชรนะคะกัดสีสวยมาก
ครับผม
คู่กับ
หนุมานออกศึกนะครับ
หนุมานออกศึกนะคะหนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะ
ครับ
คู่นี้ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีมีแค่คู่เดียวนะคะ
ครับ
ต่อกันที่คู่นี้เลยนะคะด้านนี้ก็ยังเป็น
ศิลาเพชรครับ
ศิลาเพชรนะคะกัดสีแล้วนะคะสวยมากนะคะ ก็จะคู่กันกับ
องคุลิมานครับ
องคุลิมานนะคะคู่นี้ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีค่ะ
ครับ
มาต่อที่คู่นี้กันเลยนะคะ
ครับผม
ด้านนี้ก็จะเป็นบอนโบราณนะคะเริ่มกัดสีแล้วนะคะบางต้นคือเริ่มกัดสีแล้วแบบนี้นะคะ
ครับ
ตัวนี้ชื่อว่า
ออกหลวงสุรศักดิ์นะครับ
ออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ
ครับ
ถ้าโตเต็มฟอร์มนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ด้านนี้
ชื่อว่าสาวาลินครับ
สาววารินเลี้ยงแดดดีๆเขาจะกัดสีสวยมากนะคะ
ครับ
สาววารินได้ไป
น่าจะถ้ากระถางนี้น่าจะ3ต้นนะครับ
บางกระถางก็2ต้นเนาะบางกระถางก็ไม่มีลูกนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าเกิดโทรมาก่อนเดี๋ยวหยิบกระถางที่มีลูกเยอะๆให้ก่อนเลยนะคะคู่นี้ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีค่ะคู่นี้ก็จะออกโทนสีเข้มกับ โทนสีชมพูนะคะ
ครับ
เป็นบอนโบราณนะคะด้านนี้ชื่อว่า
ตะละแม่กุสุมาครับ
ตะละแม่นะคะด้านนี้
เพชรราตรีครับ
เพชรลาตีนะคะ คู่นี้ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีมีแค่2คู่นะคะ
ครับ
ต่อที่คู่นี้กันเลยนะคะ
ครับ
ด้านนี้ชื่อว่า
ฉัตรเงินครับ
ฉัตรเงินนะคะ คู่กับ
ชมพูพานคลองเมืองครับ
ชมพูพานคลองเมืองนะคะกัดสีแล้วสวยมาก
ครับ
ชมพูพานก็จะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ
ใช่ครับ
คู่นี้ราคา
120 บาทรวมส่งนะครับ
120ส่งฟรีมีแค่2คู่นะคะ
ครับ
ก็วันนี้มีบอนสีมาแบ่งไม่เยอะนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมชมคลิปแล้วอยากได้บอนสีจากสวนของเราไปเลี้ยงนะคะสามารถติดต่อได้ที่
เบอร์โทรนะครับ 0928971162 นะครับ
เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
เพจแล้วก็ Facebook เดี๋ยวพีทขึ้นรูปให้นะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเสียงอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะคะ ร่างกายไม่เต็มร้อยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะก็ สามารถติดต่อได้ทั้งทาง เพจทางเฟซทางไลน์นะคะถ้าเกิดทักแล้วไม่มีการตอบกลับสามารถโทร
ครับผม
ได้ตลอดเวลาเลยนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนบอนสีจากสวนของเราเนาะทุกๆออเดอร์ใน
ครับ
EP ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่อง
ครับผม
Ratwara Channel สวนสาธิดาการ์เด้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะเสียงจะหมดจริงๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะใน EP หน้านะคะขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ